CCN News ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันจันทร์ที่ 1 กันยายน ถึงวันอังคารที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2568 นำ โดยดร.สุขวัฒน์เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียนและนางวีรยาบ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมค่ายปลูกจิตสำนึกรักชาติให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 ฐาน ได้แก่ฐานประวัติศาสตร์ชาติไทย ฐานเพลงปลุกใจ ฐานระเบียบวินัย และฐานเด็กดีศรีโนนหัน ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักและหวงแหนประเทศชาติตลอดจนเป็นการสร้างเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข วันอังคารที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2568 โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนบ้านดอนหวานหัวหนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสารคามเขต 1 จำนวน 18 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และพัฒนาองค์กรส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรทางการศึกษา ซึ่งจะได้นำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพและองค์กรต่อไปวันศุกร์ที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดร.สุขวัฒน์เทพปิน ผู้อำนวยการโรงเรียนมอบหมายให้นางวีรยาบ้านเหล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาให้การต้อนรับคณะจากโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นเข้าเยี่ยมชม และศึกษาดูงานการพัฒนาสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้ในการเรียนการสอนได้ถูกต้องและทันสมัยทั้งนี้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการพัฒนาองค์กรและส่งเสริมสัมพันธ์ที่ดีต่อหน่วยงาน
CCN News รายงาน
ต่อไป